กราบนมัสการนะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ ที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้กันทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกการเปลี่ยนปักอุโบสถฤดูฝนที่มีอธิกมาสนะครับผม ซึ่งจากในคลิปที่แล้วนะครับ การเปลี่ยนบุพกรบุพกิจนั้น ผมจะบอกแค่การเปลี่ยนปักอุโบสถ ฤดูร้อน ฤดูฝน ฤดูหนาว และก็ฤดูร้อนที่มีอธิกมาสนะครับ แต่ในคลิปนั้นผมยังจะไม่ได้บอกวิธีการเปลี่ยนปักอุโบสถของฤดูฝนที่มีอธิกมาสนะครับผม เราจะมาดูในคลิปนี้กันครับ ในภาพที่เห็นต่อไปนี้นะครับ ก็คือปฏิทินปักปาติโมกข์ พ.ศ. 2566 ซึ่งเป็นปีนี้นั่นเองนะครับผม สามารถหาดูได้ในอินเทอร์เน็ตหรือเซิร์ช Google ได้นะครับ ว่าปฏิทินปักปาติโมกข์ พ.ศ. ไหน แล้วแต่ในปีนั้นนะครับผม เราจะมาดูกันเลย นี่ครับ เราจะเห็นไหมครับ เราจะมาซูมเข้าไปจะเป็นฤดูฝนนะครับ มีอธิกมาส วัสสาโนตุ จะมี 10 อุโบสถนั่นเองนะครับ เป็นฤดูที่มีอธิกมาสนะครับ 10 อุโบสถ อุโบสถที่ 1 นะครับ แล้วก็อุโบสถที่ 2 จะเป็นวันอาสาฬหบูชา แล้วก็ร่วงมาก็จะเป็นเห็นสังเกตอุโบสถที่ 8 ไหมครับ อุโบสถที่ 8 นั้นจะเป็นวันปวารณาออกพรรษานะครับผม ก็คือนี่ครับ จะมี 10 อุโบสถนะครับ ในฤดูฝนนั้น การเปลี่ยนก็จะมานี่ครับ ตามนี้เลย นี่ครับ จะเป็นฤดูที่มีอธิกมาสและปวารณาด้วยนะครับผม จะมีนี่ครับ ไล่ตามนี้เลยนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ เดี๋ยวหน้านี้จะเป็น 7 เดี๋ยวหน้านี้ สองหน้านี้จะเป็น 7 ก่อนนะครับ ก็คือนี่ครับ อุโบสถที่ 1 เราก็จะว่านะครับ Adhikamasavasenā nava ca uposatthā, ekā ca pavāraṇā, iminā pakkhenā eko uposatho sampatto, aṭṭha ca uposathā, ekā ca pavāraṇā āvajjitvā นะครับผม ก็คือนี่ครับ อุโบสถที่ 2 ก็ตามนี้เลยนะครับ อุโบสถที่ 3 ก็ตามนี้ อุโบสถที่ 4 นะครับ นี่ครับ ตามนี้ ที่ 5 ที่ 6 ที่ 7 ก็ตามนี้ สามารถหยุดภาพนะครับ หยุดสต็อปคลิปวิดีโอ แล้วก็สามารถแคปหน้าจอไว้ดูหรือจดไว้ก็ได้นะครับผม นี่ แล้วหน้าต่อไปก็จะเป็นนี่ครับ อุโบสถที่ 8 ที่ 9 ที่ 10 เราจะสังเกตไหมครับว่า อุโบสถที่ 8 จะเป็นวันปวารณาออกพรรษานั่นเองนะครับผม เราสามารถหยุดสต็อปแล้วก็จดไว้ได้นะครับ หรือแคปหน้าจอไว้ได้ นี่ครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะมาบอกการเปลี่ยนปักอุโบสถฤดูฝนที่มีอธิกมาสนะครับ ก็ถ้ามีอะไรสงสัยนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าผมตอบได้เดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดผมก็กราบ ขออภัยนะครับมา ที่นี้ด้วยนะครับ ผมสามารถ ติหรือว่าสามารถชมได้นะครับผม สำหรับที่ ท่านที่มี ความรู้เพิ่มเติมนะครับ ผมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผม